สวัสดีค่ะคุณหญิง
เป็นรางวัลนะ รางวัลสำหรับความกล้า ที่กล้าทำให้ลูกชายของฉันทรยศพ่อตัวเอง
คุณหญิงคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้าตบหน้าคนอื่นแบบนี้ ไม่กลัวคนอื่นเขาตบกลับอะ จริงๆเรื่องนี้คุณหญิงน่าจะถามพงษ์เขามากกว่านะคะ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นความต้องการของพงษ์เขาเหมือนกัน
ไม่จริง พงษ์เขาไม่ได้อยากทำอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีเธอคอยเสี้ยม
ถ้าคิดอย่างนั้นจริงๆ แทนที่จะตบหน้าคนอื่น น่าจะตบหน้าตัวเองก่อนนะคะ เลี้ยงลูกยังไง ลูกถึงไม่มีหัวคิด ขนาดที่คนอื่นเขาจูงจมูกให้ทำอะไรต่อเรื่องอะไรก็ได้ รู้ว่าลูกทำเรื่องไม่ดีทำไมไม่ห้ามเขาล่ะคะ หรือว่าจริงๆไม่มีปัญญา
นางเกด